วันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 อยากจะมาพูดเรื่องนี้หน่อยเรื่องอะไรนะสภาพเศรษฐกิจโดยทั่วโลกตอนนี้คือมันแย่นะประชาชนเนี่ยแย่เลย มันเป็นทั่วโลกแหละ ร้านค้าขายไม่ค่อยดีร้านค้าคนน้อย เศรษฐกิจซบเซา คือเราไม่ได้มาพูดเองนะคือเราเข้าไปดูนะในคลิปสถานะเหตุการณ์ทั่วโลกสภาวะทั่วโลกเป็นยังไงแล้วเราก็เข้าไปดูนะ ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะประเทศไทยแต่ประเทศไทยก็คือ ก็หนักหนาสาหัสพอสมควรแถมมันมีทุจริตเข้ามาร่วมด้วยนะอย่างเช่นตึกสตง.ถล่มอะไรเงี้ยความเชื่อมั่นมันหายไปความรู้สึกที่ประชาชนเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ระแวงระวังอะไรอย่างเงี้ยนะ การค้าการขายก็ฝืดรถยนต์ก็โดนยึดเยอะบ้านก็โดนยึดแยะโอ้โหเต็มไปหมดเลย คือหนี้สินรุงรังนะ จะซื้อจะขายจะกินข้าวก็ลำบากเหลือเกินหาเช้ากินค่ำก็ <laughs> เอาตัวรอดไปวันๆไอ้คนรวยก็รวยคนจนมันก็จนอะไรอย่างเงี้ยนะ การท่องเที่ยวการโรงแรมการ อะไรเนี่ย ร้านอาหารการกินเนี่ยมันก็จะพอไปได้อยู่ใช่ไหม ท่องเที่ยว โรงแรมอะไรเงี้ย ร้านอาหารยังพอได้ แต่อาชีพอื่นเนี่ยคือโหแย่เลยเสื้อผ้าแบบเนี้ย แย่เลยรถยนต์ก็ยอดขายตกไม่ใช่ว่าดีนะ ทุกอย่างมันตกหมดแหละเพราะอะไร เพราะมันมาจากอินเทอร์เน็ตมันไปจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็มันก็มาจากอินเทอร์เน็ตนะสแกมเมอร์ก็เยอะคอลเซ็นเตอร์ก็แยะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ ดูแลตัวเองอ่ะมันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดจะมัวมาหวังพึ่งตำรวจเนี่ยมันโอ้โหตำรวจใครก็มาดูแลเราตลอด24ชั่วโมงนะอัตราส่วนหนึ่งประชาตำรวจหนึ่งคนต่อประชาชนกี่เท่าไหร่อ่ะ50หรือ100อ่ะฮะ ก็เหมือนหมออ่ะเหมือนทหารอ่ะเหมือนครูอ่ะ มันจะไปหวังเขาได้ยังไงมันก็ต้องดูแลตัวเองก่อนเป็นขั้นพื้นฐานใช่ไหม เศรษฐกิจมันแก้ยังไงรัฐบาลจะอัดฉีดเงินยังไงมันก็ยากอยู่นะ มันก็ต้องอาศัยความเข้าใจ การอะไรนะ การให้ความรู้เกี่ยวกับ สิทธิขั้นพื้นฐานและความรู้ขั้นพื้นฐานของประชาชนอะไรเงี้ยกฎหมายขั้นพื้นฐาน อันนี้มันก็ต้อง ประคองตัวเองกันให้ดีๆ ส่วนการเมืองเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็มองว่ามันมีการทุ่มเทที่มันมากเกินไปอะไรเงี้ยมันหวังเพื่ออะไรลงทุนกันเป็นแสนเป็นล้านเพื่อมาหวังแค่เงินเดือนแค่เดือนละแสนอย่างเงี้ยคือมันมากเกินไปหรือเปล่านะไปจ้างสื่อทำโพลโพลก็โพลปลอมโพลแบบ โพลเขียนขึ้นมาเองโพลเฉพาะในสำนักพิมพ์หรือเปล่า ไม่รู้โพลอะไรแล้วก็ เขียนเชียร์กันเวอร์วังอลังการเนี่ยโอ้โหแบบยกย่องมัน อย่างนี้มันไม่ได้เรียกการโฆษณาแล้วมันเรียกการชักจูงชักชวนอะไรแล้วนี่ถือว่ามีความผิดนะเนี่ยนะ เป็นอะไรนะถือว่าเป็นสื่อสาธารณะการ มันเป็นสื่อเอกชนจริงอะแต่ว่าการลงข่าวมาในลักษณะที่เปิดเผยต่อสาธารณะเนี่ย ถือว่าเป็นการโฆษณาเกินความเป็นจริงนะเหมือนสินค้าเหมือนอาหารอะไรเงี้ย โฆษณาเกินความเป็นจริงหรือเปล่า ดีอย่างงู้นดีอย่างนี้แบบประโคมข่าว จำนวนความถี่ที่ออกอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะมัน ถ้ามันเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมกมว.หรืออย.ควบคุมเนี่ยมันก็ถือว่าผิดนะโฆษณาเกินความเป็นจริงเนี่ยนะ แล้วก็เหมือนกับชักจูงโน้มน้าวให้ประชาชนหลงเชื่อนะแล้วตัวจริงเป็นยังไงอย่างเราขุดคุยแบบความเป็นจริงเลยพวกนี้อ่ะ รากเหง้ามันเป็นมายังไงมันทำเพื่ออะไรนะ แล้วมันเป็นคนที่มีจิตใจยังไงคือเราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะไงว่าไอ้พวกนี้มันเป็นมายังไงนะ ส่วนหลังเลือกตั้งวันที่8 กุมภาพันธ์ 69เนี่ยพรรคไหนจะได้มา เราก็มองว่าภูมิใจไทยเนี่ยมีสิทธิ์มากที่สุดนะเพื่อไทย กล้าทำ พรรคประชาชนพรรคประชาธิปัตย์ แต่ว่าพรรคประชาชนเนี่ยก็เหมือนกับแบบ เหมือนอะไรวะ เหมือนอะไรที่มันยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อ่ะใช่ไหม มันมาจากกระแสไงมันมาจากมันเหมือนมันเป็นแฟชั่นอ่ะใช่ป่ะแฟชั่นมันคือความโก้เก๋ ความชอบถามว่า บางทีความชอบนั้นน่ะเหมือนสินค้าน่ะมีคุณภาพหรือเปล่า ใช้งานได้จริงไหมหรือว่า ใช้แค่เปลือกนอกใช้แค่ประเดี๋ยวประดาวนั่นอันนี้เขาเรียกแฟชั่น เหมือนเราซื้อรถน่ะรถยนต์เอาแค่แฟชั่นขับแล้ว โก้หรูแต่พอใช้จริงๆแล้วมันเสียบ่อยมันใช้งานได้ไม่ได้การทรงตัวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นมืออาชีพเขาก็จะเลือก แพงหน่อยเขาก็เลือกต่อให้มันใช้งานได้ดีใช้งานทนใช้งานได้จริงอ่ะไม่ใช่มาแบบฉาบฉวยสร้างเพื่อ ขายเพื่อต้องการแค่ยอดขายยอดเงินแค่นั้นน่ะการเมืองก็เหมือนกันเลยเนี่ยเมืองไทยเนี่ยเหมือนกันเปี้ยเลยคนมาดูแค่ฉาบฉวยไงแค่ว่าเป็นสีสันเลือกเพื่อความสะใจอะไรอย่างเงี้ย นะ โดยส่วนตัวเราเนี่ย ถ้าเราเป็นนักการเมืองถ้าเราอยากเป็นนักอะไรเราอยากเป็นนักไอ้นี่นะนักแสดง เราอยากเป็นนักบันเทิงเราอยากเป็นนักท่องเที่ยวอยากทำอาชีพท่องเที่ยว อยากเป็นนักบริการ เปิดร้านอาหารเราอยากทำแบบนี้ เราชอบมา entertainment งานบันเทิง ถามว่าถ้าเราเป็นนักการเมืองได้ไหมถ้าใครมีพรรคไหนมาชวนเราเราไปนะ เราไปเป็นนักการเมืองถามว่าเรามีนโยบายยังไง นโยบายอย่างเราเหรอคือตอนนี้ก็ฮิตอะไรฮิตแบบว่า ต้องเท่าเทียมต้องอิสระเสรีต้องอยู่ใต้ฟ้าเดียวกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือได้แล้ว ถ้าอยากให้เรามีนโยบายอย่างนั้นเราทำได้แต่ว่า แต่ว่ายังไง ถ้าคุณทำเนี่ยคุณก็อิสระเสรีไปเลยแต่ว่าคุณต้องไม่ไปทำผิดกฎหมายอะไรนะลักวิ่งชิงปล้นยักยอกฉ้อโกงเนี่ยคุณจะต้องไม่ทำ คือหลัก 4-5 ข้อเนี่ยมันจะมีเหมือนกันทั่วโลกลักวิ่งชิงปล้นยักยอกฉ้อโกงนะแล้วก็การให้เกียรติผู้นำการให้เกียรติกองทัพอะไรเงี้ยมันมีเหมือนกันทั่วโลกไม่ใช่ว่าคุณจะมาจำกัดสิทธิ์กองทัพกับสถาบันเฉพาะในประเทศไทยอย่างนั้นคุณเจตนาเกินไปถูกไหมอย่างเช่น112เนี่ยคุณบอกว่าคุณจะต้องแก้ไขจะต้องยกเลิก แต่ต่างประเทศเขาก็มีอ่ะเขาก็ดำรงอยู่ไม่เห็นประชาชนก็เดือดร้อนเลยนะเขาก็อยู่กันเป็นสากล ผู้นำประธานาธิบดีประเทศอื่นเขาก็มีกองทัพมีขบวนผู้นำคุณไม่ไปด่าเขาละโอ้ยไอ้ปูตินไอ้ทรัมป์ไอ้ สีเจิ้นผิงโอ้มีขบวนยืดยาวใช้เงินงบประมาณไปกับพวกนี้ทำไม ต้องมีกองทัพคุณจัดสรรไปให้เพื่อกองทัพทำไมคุณไม่ไปด่าเขาล่ะไอ้คิมจองอึนน่ะไอ้ปูตินน่ะทรัมป์สีเจิ้นผิงเนี่ยคุณไปด่าเขาดิโอ้ทำไมคุณไม่ลดขนาดกองทัพคุณไม่ยกเลิกกองทัพแล้วคุณมีขบวนติดตามทำไมคุณมีหน่วยอารักขาทำไมคุณจะต้องมีขบวน อะไรวะขบวนเดินทางยืดยาวมีรถนำอะไรคุณไม่ไปด่าเขาล่ะคุณเห็นคุณจ้องจะมาแต่เมืองไทยเนี่ย คุณเจตนาอะไร จะไปทำลายหรือคุณจะอะไรเขาไป discredit ไปอะไรอ่ะไปลดด้อยค่าเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถูกอ่ะจะไปแก้ไข112แก้ไข112แก้ได้ แต่ถ้าแก้แล้วให้กฎหมายมาแรงขึ้นอ่ะผมโอเคแต่แก้ไขแล้วคุณไปด้อยค่าเขาอย่างเงี้ยผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน แล้วที่อะไรอ่ะมีใครบอกว่าต้องยกเลิกเราจะยกเลิกอะไรเงี้ย คุณไม่มีทางยกเลิกหรอกเพราะทุกประเทศเขาประเทศอื่นอ่ะเขาก็มีแบบนี้คุณจะไปยกเลิกได้ยังไงถ้าคุณจะยกเลิกที่นี่คุณก็จะยกเลิกทั่วโลกเลย แล้วมีใครก็ยอมทำตามคุณไหมล่ะไม่มีนะ มีคุณเท่าที่คุณคิดนะว่าคุณยกเลิกอ่ะมีใครก็ทำมั่งประเทศอื่นเขามีไหม แทบจะไม่มีเลยไอ้ที่มันล่มสลายเพราะอะไร เพราะมันเป็นสิ่งของประเทศเขานะเขาอ่อนแอไงแต่ของเราประเทศเราอ่ะมันสถาบันแข็งแกร่งไม่เหมือนเขาแล้วคุณจะไปทำเหมือนเขาไม่ได้ใช่ไหม คุณจะทำอะไรคุณก็ต้องดูสถานการณ์คุณดูความเป็นไปได้ด้วยใช่ไหม คือของดีกับของไม่ดีอ่ะมัน พิสูจน์กันได้มันเห็นกันจริงนะ ก็ตามนั้นแหละคุณจะต้องยึดถือหลักสากลด้วยไม่ใช่ว่าคุณจะอิสระเสรีสุดโต่งใต้ฟ้าเดียวกันประชาธิปไตยเต็มตัวอะไรเงี้ย คุณก็ต้องดูประเทศอื่นด้วยไม่ใช่ว่าคุณจะมา หวังจะให้ประเทศไทยที่คุณอยากจะให้มันเป็นแบบที่พวกคุณคิดกันเองเนี่ยมันก็ไม่ถูกถูกป่ะ เราก็ทำได้แบบคุณน่ะอยากอิสระเสรีแล้ว ก็มีนโยบายแบบนี้แล้วก็โอ้โหมันไม่ยากเลยแต่ว่าเราก็ต้องดูความเป็นจริงด้วยนะประเทศอื่นทำกันยังไงเป็นยังไง อย่างแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบจะเอาความคิดตัวเองจะเอาความ อยากได้ตามความคิดตัวเองเป็นใหญ่เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยไม่สนใจคนอื่นมันก็ไม่ถูกอ่ะนะ ถามว่าพรรคไหนจะได้เป็นรัฐบาลเนี่ย ก็ประมาณนั้นแหละ 3-4 พรรคนั่นแหละแต่พรรคส้มเนี่ย ถ้ามันได้เนี่ย โอ้ย คือยังไงอ่ะ เมื่อก่อนเวลา กลัวว่าถ้าพรรคส้มได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลน่ะมันจะเกิดเหตุการณ์วุ่นวายอะไรแบบมาบ่อยๆหรือเปล่าเดี๋ยวมีม็อบมาโน่นนี่นั่นมาเดี๋ยวอะไร คือคุณมายังไงคุณก็ได้รับอย่างนั้นน่ะใช่ไหม แล้วคือเดี๋ยวไอ้44คนคดีเก่าคุณอีกย้อนหลังอะไรอีก คนที่เขาอยากร่วมกับคุณเนี่ยเขามานึกถึงอุปสรรคที่ต้องมาร่วมกับคุณเนี่ยเขาก็ไม่อยากมายุ่งแล้วนะ นโยบายที่แบบ เดี๋ยวเปลี่ยนใจกระทันหันอะไรตอนแรกบอกว่า ไม่เอากองทัพไม่เอาโน่นนี่นั่นจะโน่นนี่นั่นทหารมีไว้ทำไมอะไรเงี้ยอีกวันหนึ่งบอกรักทหารแล้วไม่แก้112แล้วคืออะไรอ่ะคือ เหมือนกับไม่มีจุดยืนอ่ะคุณเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพื่ออะไรเพื่อหวังที่จะชนะเลือกตั้งอ่ะ คุณมีข้อแลกเปลี่ยนนะเข้าใจไหมคุณ มีผลประโยชน์ทับซ้อนอ่ะคือเหมือนกับว่าคุณมีข้อต่อรองอ่ะทำให้คน มันยังไงอ่ะ คือเหมือนกับคุณแบบว่าไม่เปิดอ่ะมันเป็น อะไรอ่ะคุณเปิดมาแบบนี้แล้วมันเหมือนแบบอะไรไงมันดูไม่สง่างามอ่ะนะ ไม่เห็นแล้วคุณ พูดมาโดยตลอดกองทัพจะต้องลดอย่างนู้นอย่างนี้สถาบันจะต้องอย่างนี้อย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงมันทำไม่ได้นะ112อ่ะมัน ยังไงมันทำไม่ได้หรอกเพราะเมืองไทยอ่ะ คนรักสถาบันมีเยอะกว่าถูกไหม มีมาตั้งนานมีตั้งแต่โบราณแล้ว แล้วก็จะคงอยู่สืบต่อไป สิ่งที่คนไทยทำได้ก็คือ อยากมีอิสระก็อิสระในส่วนที่มันเป็นของส่วนประชาชนไงนะอย่าไปยุ่งกับกองทัพเขา อิสระเสรีก็เต็มที่ไปเลยเปิดผับเปิดถึงเช้าไปเลยนะ อยากจะ sex workshop worker อะไรอ่ะ ค้าประเวณีถูกกฎหมายคุณก็ทำไปเลยนะอยากจะอะไรอีกสุราเสรีสุราก้าวหน้าแล้วคุณก็ทำไปดิ อยากจะอะไรอีกอ่ะ ฮะ คุณอยากได้อะไรคุณทำไปเลยนะถ้าผมเป็นรัฐบาลนะคุณทำไปเลย ยกเว้นคือกฎหมายหลักคุณอย่าไปฝ่าฝืนแค่นั้นแหละสถาบันทหารสถาบันที่มาเกี่ยวกับชาติอ่ะ อย่าไปยุ่งแค่นั้นนะ